สวัสดีค่ะ เอ้ย ไอ้โมก สวัสดีค่ะ เอาไปใส่ละ <laughs> มา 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 มาเล่นท่งนำกันเด้อนี่เด้อ ตอนนี้กำลังอยู่ทุ่งนา พากะทิมาเดินเที่ยวนะคะ ว้าย เป็นตาจุดบั้งไฟแท้ เดินใหญ่แท้นี่ ฮะ เป็นตาจุดบั้งไฟแท้ มา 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 ที่น้อย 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 ไปยังดอก สวัสดีค่ะ ครับ เห็นฮักแพงไปบุญบั้งไฟอยู่ไสก่อ
ไอ้
อำเภอพะ หยัง พนมไพรบ่
พนมไพร
เออ จังหวัดร้อยเอ็ด
พนมไพรนี่เป็นงานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ มันเป็นใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลย
แม่นบ่ บ่สู้ยโสธรเฮาบ่
แต่ก่อนเขาก็ว่าของเขาได้ เขาเป็นเก่าแก่มาโดน
แม่นบ่ แต่ว่าสิเป็นของขึ้นชื่อของประจำจังหวัดก็คือ จังหวัดยโสธรเด้ บ้านเฮาก็แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้ว
7 8 9 3 มื้อนะคะ เซิ้งบุญไฟปะปึ้งปะปึ้งปะปึ้งปะ เคยเซิ้งบ่
เคย
เอาเบิ่งดูจักท่าเบิ่งดู
นกไส้บินข้ามทุ่ง
เอาเบิ่งดูจักท่า เอาจะบ่ได้เป็นพ่อพญาบ่
เอา คู่พา
เออ มือมันใหญ่อันไหนมันดัดไปเลย
เขาเกณฑ์ไปหมด ถืกเกณฑ์ไปหมด
อันจะฟ้อน เดี๋ยวหมอลำมันสิตกงานได้เนาะ เอาไปเป็นพ่อพญาได้จักหน่อย
ว่าช่วงประถมมันก็ถืกเกณฑ์ไปฟ้อน
แม่น คุยแมวกันฟ้อนเรื่องหนาผู้เราว่าตัวน้อยๆ เป็นตาฮัก เป็นตาแพง จำได้ว่าปีนั้นได้ที่หนึ่งผู้เด้ออยู่ในบ้านนะ เห็นฮักแพงมันไปเป็นพิธีกรบ่หรือจังไดหรือเพิ่นฮ้องเพลง
ร้องเพลงนั่นแหละ
รำหยังประมาณนั้นเนาะ เออ หลายๆ อย่าง ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกว่าได้ไปร่วมงานมื้อนี้ เบิ่งอีกอันหนึ่งนะ อู้ ประทับใจหลาย น้องเอกชนวรินทร์นะคะ เพิ่นไปหยังก็
ไป
ฮ้องเพลง
กิจกรรม กิจกรรมกับเด็กน้อย
จัดกิจกรรมกับเด็กน้อย แม่นแม่นแม่น อู้ ประทับใจพ่อแม่เขามาเบิ่งกับเพิ่นหลายหลาย ปกติตะกี้มีแต่เฮาสี่ห้าคน คู่มื้อนี้เอกชนวรินทร์จักสิจัก จักสิจื่อเฮาบ่เนาะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้เพิ่นไปแจ้งเกิด
เออ แจ้งเกิดอยู่ทางบ้านอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ ไปคอนเสิร์ต
เพชรบ้านแพง เพชรบ้านแพง
มุนอุ้ยปุ้ยบ่
มุนอุ้ยปุ้ย อิหยังก็เฮ้อ มุนอุ้ยปุ้ยหยังศิลป์นะ
บันเทิงศิลป์
บันเทิงศิลป์ เออ
โอ้
คักคักคัก แจ้งเกิดนะ
โอ้ จำ คนเบิ่ง 40,000 พุ้นเด้
40,000 เกือบ 50,000 พุ้นล่ะ โอ้ย เออ สุดยอด น้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารัก น่ารักเนาะ ป๋อมแปม โอ้ยเนาะ หลายคน หลายคน ฟ้าใส น้องโซเฟีย
ฮอดดี้ ทวีศักดิ์
น้องฮอตดี้ น้องอีหยังอะที่ตัวดำๆ เนี่ย
อัน
อัน เออ
อัน ตัน อัตพล
แล้วก็มีไอ้ อ่ะ แล้วก็มีน้องเอกนำเนาะ แม่นบ่ ไปฮ้อง ไปเต้น ไปเฮ็ดตลก โอ้ย บ่คิด
ไปแต่งหน้าให้เพิ่นน่ะ
ฮะ
ไปแต่งหน้า
อุ้ย ก็อุ๋งอิ๋งอะเนาะ เห็นอยู่ โอ้ย เขียนให้คักให้แน่ เอาคักๆ โลดว่าซั่นเนาะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ อุ๋งอิ๋งเป็นคนเขียนหน้าให้เพิ่น จนจื่อบ่ได้ คันเฮา
คันไปบ่ ไอ้เบียร์ไปบ่เบียร์
เบียร์บ่เห็นนะ
แม่นบ่
แนวบ่เห็นเบียร์ หรือเพิ่นไปอยู่บ่
เอกรัตนะ เอกนะที่เป็นร้องกับอันตันอัตพล
เออ
เออ เอกนะ
คัก คัก คัก
น้องแบมบ่
แม่บ่แน่ใจเด้อ แม่บ่แน่ใจ โอ้ย ยุง ยุง ยุงกัดแขนนี่
เออ น้องแบมไปเขาว่าจั่งซั่นเนาะ
เออ แต่ว่าจำได้คือเห็นพวกน้องเอก บ่คิดว่าน้องเอกสิเฮ็ดได้ ปกติเพิ่นจะเป็นคนเงียบๆ นิ่มๆ แบบนี้นะ โซเฟียก็ป๊าด เมื่อคืนนี่เป็นผู้สาวคักแน่เด้อ ม่วนนำอ้ายขนาดเด้อ ผู้ใดชุดแดงหน่อยๆ นะ
โอ้ย ลูกของไอ้นั่น ลูกของไอ้มือมิก มือมิก
ว้าย คือคักแน่แต่ละผู้นั่นนะ
2 ขวบครึ่ง 2 ขวบครึ่งเด้
ว้าย เป็นเด้อ บ่เต้น
เป็น
เป็น คักขนาด คักขนาด เอ๊ะ เป็นหยังมุมหน้าจอตัวนี้คือเป็นขาวๆ หน่อยนี่ บ่เข้าใจ คือเป็นคือไอน้ำนี่ อันนี้อีหยังบังเนาะ
ลูกสาวมือมิก
ม่วนเนาะ เมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นการแสดงที่แบบ มันแตกต่างจากการเบิ่งบนเวทีเด้
เออ แม่น
แม่นบ่ เป็นการแสดงที่แตกต่างจากบนเวที อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจั่งซี้นะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ เนี่ย ล้านแตก ล้านกว่าบาท คุณน้องอุ๋งอิ๋งได้มื้อคืนนี่ ได้ล้านกว่า
ยอดรวมเนาะ
แม่น ยอดรวมได้ล้านกว่า แล้วก็ทางพวกอันทีมงาน
มาลัยรวม
มาลัยรวมได้อีกเป็นแสนแตกคือกัน สุดยอด สุดยอด
แสนหนึ่งบ่
บางทีความคิดสร้างสรรค์พวกนี้เฮาก็อยากเบิ่งเด้ มันก็ม่วน แม่น ชื่นชมทางอันทีมงานผู้บริหาร พ่อการชัย พ่ออีหยังคนต่างๆ เนาะ พากันเฮ็ดแบบนี้ พาศิลปินเฮ็ด ให้กำลังใจ พ่อแม่ก็ม่วนเนาะ
คือช่วงที่ว่าบ่มีงานก็แบบเฮ็ดให้บ่ให้กระแสมันยังอยู่เนาะ
ค่ะ แม่นๆ แล้วก็มื้อนี้ต้องชื่นชมน้องเอกชลวรินทร์ พ่อแม่เอฟซีเพิ่นติดตามมาหาเพิ่นหลายหลายเด้ มื้อนี้มีผู้ติดตามใหม่จากช่องของเพิ่น 67 คน จากการไลฟ์สดของอันตอนที่พา แล้วก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเด็กน้อย เออ ก็ได้สมทบทุนไปนำเพิ่นอยู่ เห็นเด็กน้อยนักเรียนฮ้องเพลง ครูก็เลยแบบใจอ่อนในอาชีพการเป็นครูก็เสียค่าขนมไปอยู่ 200 คะแนน <laughs> กับพากแม่จ๋าแม่ปุ้น แม่จ๋าแม่ปุ้นแม่กุหลาบ แล้วก็ทั้งทีมบ้านร้อยดาวรวมกันแล้วมื้อนี้ได้ 1,000 คะแนน มื้อนี้ได้ 1,000 คะแนนสำหรับการเลี้ยงขนมเด็กน้อยที่น้องเอกไปมื้อนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนน่ารักน่ารักแบบนี้ มื้ออื่นเพิ่นไปแจก เฮาจึงตามไปเบิ่งว่าพ่อๆ แม่เอฟซีคนอื่นๆ เพิ่นก็สิได้หยังก็สิได้ตามไปให้กำลังใจคือกันเนาะ สิ่งดีๆ ก็ค่อยๆ ก้าวไปนะ เอกชลวรินทร์นะคะ ไปหาสร้างสรรค์ตัวตนของเจ้าของให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีได้เห็นนะคะ ได้ฮักได้แพงนะคะ เพิ่นมีความสามารถ เพิ่นเคยอันเฮียนครูมาสินะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เพิ่นไปเฮ็ดในโรงเรียนน่ะ โอ้ มันก็ถืกใจของคุณครูด้วยซ้ำไปนะคะ เอา ให้กำลังใจน้องเอกชลวรินทร์ น้องฮัก อันนี้ก็น้องฮักแพงเนาะ ที่เพิ่นไปกิจกรรมอื่น น้องอุ๋งอิ๋ง หรือแม้กระทั่งน้องโซเฟีย ทุกคน ทุกคน ทุกคนในวงนะคะ ดังๆ ปังๆ ฟังเพลงม่วนๆ ถ่ายคลิป เอ้ย บ๊ายบายค่ะ
เป็นตาแพงแท้ลาซุปตาตัวน้อยๆหลายปี FC เฝ้าคอยคอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิมมาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริมมาไลมีใหม่มาเพิ่มมาช่วยประเดิมรับขวัญคนงามบ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอการอยู่บนเวทีเสือสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจ้งยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย บ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรทามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอการอยู่บนเวทีเสือสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจ้งยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย